สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ สิบห้า ในวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้จะพาเด็กๆมาอ่านสะกดคำที่ประสมด้วยสระอือ อ่า แต่ว่าก่อนที่เราจะไปอ่านกันนั้น มาฟังปริศนาคำทายก่อนดีกว่าค่ะ อะไรเอ่ย เป็นอวัยวะในร่างกาย มีสองข้างใช้หยิบจับสิ่งของ ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นอวัยวะในร่างกาย มีสองข้าง ใช้หยิบจับสิ่งของ ให้เวลาคิด สิบ วินาทีค่ะ
มือ มือ
เด็กๆตอบว่า
มือ
เฉลยนะคะ ก็คือมือนั่นเองค่ะ มือสะกดยังไงคะ
มออือมือ
เก่งมาก อ่า เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวมาฝึกอ่านพร้อมๆกันนะคะ อ่ะ ฝึกอ่านตามคุณครูก่อนดีกว่านะคะ รอบแรกนะ มออือมือ
มออือมือ
ถออือถือ
ถออือถือ
คออือคือ
คออือคือ
ทออือทือ
คออือทือ
ขยับมาด้านนี้หน่อย
จออือจือ
จออือจือ
รออือรือ
ลออือลือ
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 กออือกือ
กออือกือ
ดออือดือ
ดออือดือ
ตออือตือ
ตออือตือ
สออือสือ
สออือสือ
หออือหือ
หออือหือ
ฮออือฮือ
ฮออือฮือ
อ่า แบบคำเดียวจบไปแล้วนะคะ ต่อไปเรามาสะกดคำที่ผสมด้วยสระอือ ที่มีด้วยสองคำนะคะ มออีมี
มออีมี
มออือมือ
มออือมือ
มีมือ
มีมือ
มออือมือ
มออือมือ
ชออาชา
ชออาชา
มือชา
มือชา
ตออาตา
ตออาตา
จออือจือ
จออือจือ
ตาจือ
ตาจือ
หออาหา
หออาหา
รออือรือ
รออือลือ
หารือ
หาลือ
ฝออีฝี
ฝออีฝี
มออือมือ
มออือมือ
ฝีมือ
ฝีมือ
ชออูชู
ชออูชู
มออือมือ
มออือมือ
ชูมือ
ชูมือ
โอเคค่ะ นี่ก็เป็นการสะกดคำที่ประสมด้วยสระอือนะคะ ให้เด็กๆได้ฝึกอ่านบ่อยๆ เดี๋ยวก็จะอ่านคล่องนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ